ครับ หลังจากผมอธิบายเรื่องก๋านปริวรรตภาษาล้านนาแล้วนะครับ เพื่อจะเอามาเขียนค่าว เขียนกะโลงนี่นะครับ <laughs> ท่านจะต้องยึดถืออันเอกโท เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี เสียงจัตวา สามัญเนี่ย ต๋ามสำเนียงไตยวนเจียงใหม่นะครับ ท่านจะไปใจ๊สำเนียงอื่นบ่ได้นะครับ จะไปเอาไตลื้อ ไตยอง ไตหยังบ่ได้ครับ มันจะบิดเบี้ยวไปนะครับ <laughs> เอาละครับ วันนี้เมื่อผมมันอธิบายว่าเรียบร้อยว่า คือมันเป๋นสำเนียงอันเขียนอันแบบอันเอกโทตรีจัตวาต๋ามสำเนียงของไตยวนเจียงใหม่นะครับ วันนี้ผมจะอ่านหื้อฟังนะครับ เอาไปก่อยเลยนะครับ หันก่อ วันนี้จะอ่านหื้อฟังนะครับ หันก่อ ว่ามันจะตรงเสียงก่อนะครับ ว่าท่านคิดว่าถ้าผมเขียนแล้วบ่ได้ตรงเสียงนะ ท่านก็ท้วงมาได้เลยนะครับ ท้วงมาได้เลย เอาดูนะครับ เอามาดูนะ หันก่อ เนี่ย เขียน อันนี้เป๋นค่าวของอันพญาพรหมต๋อนนึ่งนะครับ มาเป๋นค่าวก้อมละ ตัดออกมาเป๋นก้อมๆ ละ หันก่อ ถ้าผมจะอ่านหื้อฟังนะ อันนี้เป๋นเขียนอันเป๋นภาษาปริวรรตแบบตี้ 3 ต๋ามภาษาปริวรรตล้านนาแบบตี้ 3 นะครับ ต๋ามอันแบบตี้ 3 ต๋ามตี้อันศูนย์ส่งเสริมอันศิลปะวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเจียงใหม่เปิ้นตกลงกั๋นไว้เมื่อป๋ายปี๋ 28 นะครับ เปิ้นตกลงกั๋นไว้ว่าหื้อเอาภาษาไทยมาสะกดเขียนต๋ามสำเนียงกำอู้ของจาวล้านนาตี้เปล่งออกมานะครับ หันก่อ หันก่อ ก็ยังว่านะครับ เมื่อมัน <laughs> อันเขียนอันเขียนไปแล้วมันบ่ได้นะครับ ภาษาอันไทยนะ มัน โทษทีนะ ภาษาไทยมันมีห้าเสียงนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นมันก็ต้องดัดแป๋งนะครับ ดัดแป๋งอย่างใดนะครับ ดัดแป๋งก็คือ เนี่ย หันก่อ เสียงโทพิเศษเนี่ยจะใส่อันจุดไปนะครับ หันก่อ อันนั้นตั๋วอันไม้สระเสียงสั้นเนี่ย หันก่อ หลักภาษาไทยเปิ้นบ่หื้อใส่นะครับ เปิ้นบ่มี เฮายกเว้นไปนะครับ <laughs> ยกเว้นไปนะครับ บ่ใจ้ว่าอันนี้หลักภาษาไทยบ่เขียนบ่ได้หรอ ก็เขียนบ่ได้นะ ก็ฮู้ว่าเฮาเอาภาษาไทยเป๋นบางส่วนมานะครับ บ่ใจ้ว่าเอามาหมดนะครับ ก็ภาษาไทยมันเขียนบ่ได้ละครับ หันก่อ โอ้ แล้วจะหื้อเอามาหมดได้แหละ มาหมดมาเขียนบ่ได้นะครับ มันบ่สามารถเขียนได้นะครับ หันก่อ หันก่อ อันเนี้ย เนี่ย ใส่ไม้จัตวา หันก่อ โอเคนะครับ อ่ะ ทีเนี้ยจะอ่านหื้อฟังนะครับ ถ้ามันผิดเสียง <laughs> ก็ต้านก็ท้วงมาได้นะครับ หันก่อ กัน กัน วาจ๋า ปันมา เต้านั้น เต้าเสียงโทปกตินะครับ เต้านั้น กันวาจ๋า ปันมาเต้านั้น เต้านี่เสียงโทปกตินะครับ หันก่อ เนี่ย เสียงโทปกติ หันก่อ ถ้ามันใส่จุดก็เป๋นเต้าครับ หันก่อ กันวาจ๋าปันมาเต้านั้น ก็เขินฮากแก้ว หันก่อ เสียงโทพิเศษนะ ก็เขินฮากแก้ว หันงูน <laughs> หันงูน <laughs> ตรงเสียงก่อ ตรงเสียงอ่ะ ถ้าบ่ตรงเสียงท้วงมาได้นะครับ กึ๊ดนะครับ หันก่อ เสียงตรี หันก่อ กึ๊ดฮอดน้อง กึ๊ดฮอดน้อง บ่วายหายสูญ อดนะ อายนูน หันก่อเนี่ย กำว่าอด หันก่อ <laughs> อันภาษาอันไตลื้อเปิ้นใส่ไม้ตรีแล้ว อ้อ อดนะก็อด <laughs> อดนะ หันก่อ อดนะ อันนี้อดอายนูน กระดูกกระด้าง เสียงโทพิเศษอะ กระด้าง อันนี้เสียงจัตวา หันก่อ เสียงจัตวา อดอายนูน หันก่อ กึ๊ดฮอดน้องบ่วายหายสูญ อดอายนูน กระดูกกระด้าง น้องละตี้กิ๋น ตี้นะ <coughs> โทษที ตี้เนี่ยมันเสียงโทปกตินะครับ หันก่อเนี่ย เต้า หันก่อ ตี้ หันก่อเนี่ย โทปกตินะครับ ว่า ถ้ามาใส่จุดแล้วเป๋นตี้ <laughs> เป๋นตี้ หันก่อนะ น้องละตี้กิ๋นนะ ตี้นอน <laughs> ตี้ หันก่อ เนี่ย อันตี้เนี่ยมันภาษาล้านนาเปิ้นใจ๊ตั๋วตะนะครับ ไม้กี่แล้วก็ไม้เยาะนะครับ <laughs> อันนี้พอมันเอาแป๋งเป๋นภาษากำอู้แล้ว มันตี้อย่างอี้อะ ต้านบ่ใจ้ว่าไป อันนี้ไป บางคนไปเปิบเอาเป๋นอันโทพิเศษไปแถม หันก่อ น้องละตี้กิ๋น ตี้นอนบ่อนสร้าง เสียงโทพิเศษนะ จุดอะ ตี้นอนบ่อนสร้าง สร้างตี้ หันก่อ สร้างตี้ ตี้ ตี้มันโทปกติ สร้างเนี่ย น้องละตี้กิ๋น ตี้นอนบ่อนสร้าง ครอบครัวใดอะ อ่านตั๋วคอควายรอเรือเนี่ย <laughs> อ่านเป๋นตั๋วคอเฉยๆ นะครับ อ่านว่าครอบครัวนะครับ บ่ใจ้ครอบครัวนะครับ อ่านครอบครัวใด ลิบล้อน ลิบนี่มันเป๋นภาษาไทยนะ มันจะใจ๊รอเรือ ลิบล้อนนะ ลิบล้อนนะ บ่ค้างหล่อสังนะ อันนี้ตรงตั๋วนะครับ บ่ค้าง ค้างเสียงตรีนะครับ หล่อสัง หันก่อ บ่ค้างหล่อสัง ตังนะ ตังเสียงสามัญนะครับ ถ้วย โทพิเศษนะ อ่างจ๊อน <laughs> จ๊อน จ๊อนเสียงตรีด้วย หันก่อ จ๊อน นั่นแหละ เก๊ะก่อ อันนี้เนี่ย ไอ้ก่อ ไอ้ก่อเนี่ย <laughs> อันภาษาล้านนา อันโบราณเปิ้นเอาตั๋วกะใส่ไม้ก๋างมนอยู่นะ เปิ้นเขียนก้อนะครับ เนี่ย ก้อนะ แต่เวลาอ่านข่าวอ่านอย่างนี้ มันออกเสียงก่อครับ เออ ท่านก็ฮู้ไว้นะครับ เออ ว่าอันบรรพบุรุษท่านหื้อกำหนดมาอย่างอี้นะครับ เปิ้นก็อ่านกั๋นอย่างอี้มา ท่านก็ไปพิจารณากั๋นนะ ก่อนะครับ <laughs> ก็เก็บหาบค้อน ก็เก็บ เก็บ หันก่อ เก็บเสียง เสียงจัตวา หันก่อ ท่านจะเขียนอย่างใดหื้อมันเป๋นเก็บแล้วครับ เออ เก็บในสำเนียงเจียงใหม่ เออ เนี่ย ไม้ใส่ไม้จัตวาเนี่ย ก็เก็บหาบค้อน ยอยันนะ ตั๋วยอยักษ์ตั๋วเดียวเนี่ย ตี้เป๋นประธานประโยคเนี่ย ก็หื้ออ่านเป๋นตั๋วยอนะ ก็ตั๋วยอนะ <laughs> เปิ้นยืมเอาตั๋วยักษ์เป๋นตั๋วยะแล้วนะ เพราะฉะนั้นไว้ต้องอ่านตั๋วยอยันนะ ก็ยอยันนะ บ่ใจ้ยอยันนะครับ ยอยัน บ่ค้างหล่อสัง ตังถ้วยอ่างจ๊อน ก็เก็บหาบค้อน ยอยัน ครัว บ่ใจ้ครัวนะครับ ครัว อันเนี้ย ตั๋วคอควายรอเรือเนี่ย อ่านตั๋วคอเฉยๆ นะ ครัวแห่งน้อง ผ่อไหนบ่หัน อกปี้เป๋นควัน <laughs> อกปี้ ปี้กับตี้เนี่ยมันนะ เสียงโทปกตินะครับ เสียงโทปกตินะครับ บ่ใจ้ใส่จุด ใส่จุดมันปี้นะครับ อันถ้าใส่ไม้ตรีมันอกนะครับ อก <laughs> ไปตางปู๊นตางไตลื้อปู๊น อกปี้เป๋นควัน เปดนั่นน่ะ เปด มันเปด มันเสียงโทปกตินะ เปดปี้นะ เปดปี้นั่นน่ะ โทปกติ เปดนะครับ เปดไฟลุก เอ้า เอ้า หันก่อ เสียงโทพิเศษ เอ้า หันก่อ ลวาด ลวาด ลวาดนี่มันเป๋นกำ <laughs> กำครับ ลวาด ลวาดนะ เป๋นภาษาล้านนา ลวาดต๋าหันนะ <laughs> ลวาดต๋าหันก็เหมือนกับวาดไป วาดต๋าไปดูนะไง วาดต๋าหัน ตี้นอนเก่าเจ้าตี้ เสียงโทปกตินะครับ นอนเก่าเจ้า เสียงโทพิเศษแล้วก็โทพิเศษ โทเมือง ลวดเมาซวนนะ ลวดเมาซวน ปั่นล้ม อันนี้ตรงตั๋วนะครับ ปั่นล้ม เสียงเอก เสียงอันตรีใช่ไหม น้ำต๋าไหล ปี้ไห้นั่งโง้ม ไห้ เสียงโทพิเศษนะ ปี้เสียงโทปกตินะครับ หันก่อ น้ำต๋าไหล หันก่อ เสียงตรี เสียงจัตวา เสียงจัตวา อันนี้มันจัตวาโดยภาษาไทยอยู่แล้วนะ ปี้ไห้นั่งโง้ม ใจ๋ <laughs> ใจ๋นี่มันเสียงจัตวาครับ อันก็ต้องใส่จะไม้จัตวานะครับ หันก่อ ก็มันจะผิดหลักก๋านจะใดก็บ่เป๋นหยังครับ <laughs> เฮาบ่เอามาแล้วก็ หลักก๋านภาษาไทยนะ บางอย่างเฮาบ่เอามา ใจ๋สอดดั้น ยามแยง ยอนะครับ ตั๋วยอนะ ตั๋วยอยักษ์ตั๋วเดียว ยามแยงนะ หันก่อ อันนี้เนี่ย อย ยังอ่านว่ายูนะครับ เสียงยอยักษ์ไทย หันก่อ <coughs> โทษที ว่าตัดตี้นี้ ตัด หันก่อ โทษที ไอ้ตัดนี่มัน ตัดนี่มันต้องอัน ตัด เสียง ไม่ นี่ ตัด ต้องไม้ตรีนะครับ โทษที โทษที ว่าตัด เสียงตรีนะครับ ว่าตัด ตี้นี้นะครับ ตี้นี้ เกยนอน เฟื่อมแฝง เนี่ย เฟื่อมแฝง สายหอมแปง บ่หันอยู่ใก้ อยู่นั่นแหละ อย หันก่อ อย นี่ออกเสียงยู ยา ยัง อยาก ยืน <laughs> ยา หันก่อ นั่นแหละ มันเปิ้นใจ๊ อย นะครับ อันตั๋วยอยักษ์ตั๋วเดียวนี่เปิ้นใจ๊เป๋นตั๋วยอนะครับ ยามแยงเนี่ย ยามแยง ใก้ เสียงโทพิเศษนะครับ ใก้ นั่นแหละ เอาละ ปี้นอนฝ่ายเหนือ น้องนอนฝ่ายใต้ ปี้เสียงโทปกติครับ นอนฝ่ายเหนือ น้องนอนฝ่ายใต้ เสียงโทพิเศษนะครับ โทพิเศษโทเมืองนะครับ ใจ๋คะนิง ไขว่คิดนะ ไขว่เสียงโทปกตินะครับ ไขว่คิด คิดเสียงตรีนะครับ เนี่ย คิด <laughs> นะ คิด หันก่อ นั่นน่ะ หันก่อ บางคนก็จะเอา <laughs> เสียงตรีเทียมๆ แบบอันไตลื้อมาเขียนอันค่าวบ่ได้นะครับ บ่ได้ มันผิดฉันทลักษณ์นะครับ เอาอ่านรวดๆ เลยนะครับ อ่านรวดๆ กันวาจ๋าปันมาเต้านั้น ก็เขินฮากแก้วหันงุน กึ๊ดฮอดน้องบ่วายหายสูญ อดอายนูนกระดูกกระด้าง น้องละตี้กิ๋นตี้นอนบ่อนสร้าง ครอบครัวใดลิบล้อน บ่ค้างหล่อสังตังถ้วยอ่างจ๊อน ก็เก็บหาบค้อนยอยัน ครัวแห่งน้องผ่อไหนบ่หัน อกปี้เป๋นควัน เปดไฟลุกเอ้า ลาดต๋าหันตี้นอนเก่าเจ้า ลวดเมาซวนปั่นโน้ม น้ำต๋าไหลปี้ไห้นั่งโง้ม ใจ๋สอดดั้นยามแยง ว่าตั๊ดตี้นี้เกยนอนเปื่อมแฝง สายหอมแปงบ่หันอยู่ใก้ ปี้นอนฝ่ายเหนือ น้องนอนฝ่ายใต้ ใจ๋คะนิงไขว่คิด อันนี้เนี่ยก็อันนี้ละ เป๋นสำเนียงไตยวนเจียงใหม่นะครับ เปิ้นจะออกเสียงอย่างเงี้ย เวลาเฮาเขียนก็ <laughs> ดูแล้วนะครับ หันก่อ แสดงหื้อดูแล้วเนี่ย วิธีก๋านเขียนนั้น เขียนหื้อมันตรงกำอู้นะครับ <laughs> ออกมาเลยนะ ถึงแม้จะเป๋นฝรั่งมังค่าลูกเนี่ย มาเฮียนภาษาไทยมาเรียบร้อยแล้ว หื้ออ่านไปต๋าม <laughs> เนี่ย หันก่อ ต๋ามตี้ก๋ำหนดมาเนี่ย ถ้าเป๋นฝรั่งมังค่าอย่างก็จ้าง คนไทยอย่างก็จ้างนะ มาอ่านแล้วเอา อ่านมันเสียงโทพิเศษนะครับ เสียงตรี เสียงเอก เสียงโทตี้จะว่าน่ะ มัน ท่านจะได้สำเนียงไตยวนเจียงใหม่ไปเลยนะครับ หันก่อ อันสำนวนลื้อยอง ฮอ บ่ต๊าแล้ว บ่ต๊าแล้ว อันนั้นก็ ท่านก็ไปคิดค้นกั๋นเอาเอง <laughs> ครับ วันนี้ผมก็มาบรรยายหื้อฟังแล้วนะครับ มันก็คงมีแถมหลายต๋อนอยู่นะครับ หันก่อ ครับ วันนี้ผมก็ขอบรรยายเพียงแค่นี้นะครับ